สุดยอดต้นนี้ครับ สร้างจากต้นเท่าตะเกียบนะครับ ต้นเท่าตะเกียบเลย สี่สิบกว่าปีนะครับยังได้แบบนี้นะครับ ไปนะครับ ต้นชนะเลิศ โอ้ ไปนะครับ ต้นนี้ ยอดเยี่ยมไม่ทรงต้น โอ้โห ต้นเดียวคันเดียวเลยใช่ไหมครับนี่ สองต้น ไปนะครับ นี่ครับ ยอดเยี่ยมไม่ทรงต้น ต้นใหญ่มาก นี่ครับมาดู สุดยอดต้นนี้ครับ สร้างจากต้นเท่าตะเกียบนะครับ ต้นเท่าตะเกียบเลย สี่สิบกว่าปีนะครับยังได้แบบนี้นะครับ อลังการมาก นะครับ มาดูเขาเอาขึ้นกันยังไง นี่ครับ ดันกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ยอด โอเค จบงานนะครับ นี่ยอด โอเคกลับบ้านครับราชบุรี โอเคครับ ไม้หนึ่งออดนะครับ ไปแล้วครับ